Strelitzia.
สเตลิเซีย นั่งมานางใจเย็นมากนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปอป่ายสุขุสุคนนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักของจูนชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ในช่องจูนชาแนลนะคะ ใน YouTube นะคะพี่น้องค่ะวันนี้ดอกต้นไม้เขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นกล้วยเหมือนต้นกล้วยเลยเนาะ นะคะมีจุดก็เสด็จเหตุงานนะคะ พี่น้องค่ะทำงานนะคะ ปกติเป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ก็คือวันจันทร์ก็เลย บ่หยุดก็เลยเปิดดีกว่าค่ะ เขาอยู่บ้านซื่อๆนะคะ พี่น้องได้ทีละ100 200ยูโรก็ว่ากันไปนะคะ ตอนนี้กำลังอัน โฮดอัน นี้นะคะใส่น้ำนะคะ พี่น้องคะ ให้สวยๆนะคะ เพิ่มน้ำให้นางนะคะ ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ พี่น้องคะพี่น้องอาจสิบ่เห็นบางคนก็อาจจะเห็นแล้วนะคะ พี่น้องคะ รดต้นไม้นะคะ ดอกกุหลาบก็ยังมีนะคะ ปกติเยอะกว่านี้ออกหมดแล้วนะคะ ปฏิใส่ ไม่ขยันนะคะ ผู้ใดว่าขยันกับว่ามีเงินใส่นะคะ พี่น้องคะ แมนความพี่น้องเขาพี่ต้องอดทนต้องขยันนะคะทำมาหากินนะคะ พี่น้องคะ เขาบ่ได้มาขายกาแฟเด้ เขามาขายต้นไม้ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้นะคะ เห็นมันสวยๆนะคะ พี่น้อง จะพาเดินดู อันนี้เอาลงกระถางแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้เอาลงกระถางแล้วนะคะ งามสวยๆงามทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะเขาทุกวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เมื่อคืนนี่ก็เข้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นที่แบบว่าจุนชอบนะคะ ไม้มีดอกไม้มีต้นประดับนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ขายดีนะคะ อันนี้ก็ขายดีเพิ่งสั่งมาใหม่จุนเอาลงกระถางแล้วจุนบริพายเบิ้งจุนเอาลงกระถางแล้ว อันนี้ก็ขายดีนะคะ พี่น้องคะ เนี่ย เห็นแล้วสดชื่นนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ต้น ว่านหางจระเข้นะคะ พี่น้อง นะคะ เดี๋ยวจะทำงานแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นร้านหน้าบ้านนะคะ กล้วยไม้ กล้วยไม้นะคะ พี่น้องคะ จัดตกแต่งแบบบางซีนะคะ จูนกระจัดเอง แฟนซอยกันจัดกับคุณแฟนนะคะ ทำเองนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ มา ต้นไม้ต่อ ล้างใบนั่งสดชื่นนะคะ นี่แหละครับพี่น้องคะ วิถีในคนต่างแดนนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายนะคะ ถ้าขยันนะคะ คำว่าขยันนี่ขยันแบบไหนนะของแต่ละคนกับบ่คือกันนะคะ พี่น้องคะ การเจริญเติบโตของ ต้นไม้นะคะข่อยอยู่แบบบางซี่ข่อยมีความสุขนะคะ พี่น้องคะเฮ็ดแบบบางซี่ข่อยมีความสุข นะคะแล้วแฟนข่อยก็มีความสุข แล้วการคนที่จะทำดอกไม้เนี่ยก็คือต้องเป็นคนใจเย็นนะคะ ปลูกหยังก็ต้องขึ้นมือก็ต้องเย็น ใจก็ต้องเย็นนะคะ อันนี้ไว้ถ้าจัดช่อนะคะ นะ จัดเสร็จแล้วพวกนี้จัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรดต่อนะคะทำงานต่อนี่นะคะ บรรยากาศร้านอาจจะไม่ดูร้านใหญ่นะคะ ถึงมัน ทำว่าอยู่นี่แพงบอกกับบอแพงนะคะ เพราะว่าร้านของแฟนจูนจะเป็นร้านที่แบบว่าเก่าแก่แล้วแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะสืบทอดมาหา แฟนจูนเองนะคะ พี่น้องคะMy boss นะคะ ค่ะพี่น้องคะความสุขในทุกๆวันของจูนเองนะคะ ตื่นเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้าก็เปิดร้านนะคะ พี่น้องคะ เป่าคุยกับแฟนกับเขาให้แฟนแล้วแล้วลุกขึ้นอาบน้ำเปิดร้านรับทรัพย์นะคะ ขายได้ มื้อละ300 400 ยูโรก็โอเคแล้วอยู่ได้นะคะ ขนาดแฟนจูนแกเกษียณแล้วแกยังทำนะคะ พี่น้องคะ แกก็ยังทำนะคะ เพราะว่าร้านเราก็ไม่ได้เช่านะคะ พี่น้องแต่ก็ต้องเสียภาษีคือเก่าเสียภาษีอยู่ไสก็ต้องเสียภาษีคือเก่านะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะ บ่มีหยังหลาย อยู่นำกันไปแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่กับดอกไม้ทำให้เรามันมีความสุข เฮ็ดให้เฮามีความสุข มีความเอยนะคะ แฟนเฮาเพิ่นก็มีความสุขนะคะ อันไหนพอซอยได้ก็ซอยนะคะ พี่น้องคะ เป็นความชอบนะคะ เป็นความชอบนะคะ แต่จูนก็ยอมรับคือกันว่าอยู่เมืองนอกนี่เขาเจ้ามักดอกไม้กัน แม้แต่เพื่อนไปเจอเพื่อนก็ต้องซื้อดอกไม้ไปให้กันนะคะ แม้แต่กินข้าว ตั้งโต๊ะกินข้าว ก็ต้องมีดอกไม้นะคะ เป็นสิ่งที่ประดับนะคะ พี่น้องคะ อันนี้แยกมาไว้ส่วนนี้นะคะ ต้นนี้ก็ขายดีนะคะ ขายดีคือกันนะคะ บ้านเฮาก็สิเป็นตาออนซอนนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งนะคะ สุดยอดนะคะ ให้ดูกล้วยไม้นะ กล้วยไม้จะมีแต่ละสี อันนี้จะม่วง ออกม่วงชมพูนะคะ ออกม่วงชมพู อันนี้ออกขาวนะคะ ออกขาวเลยตัดเหลืองนิดนึง แต่ตัวนี้จะออกม่วง ม่วงชมพูแล้วมีลายจุดให้พี่น้องเบิ่ง กล้วยไม้แต่ละอันนะคะ แต่ละอัน ตัวนี้ก็มีลายจุดนะคะ ตัวนี้ม่วงเข้มเลยนะ ม่วงเข้มเลยก็คือตัวนี้ออกม่วงเข้มตัดขาวจุดนะพี่น้องคะ ผู้ใดสนใจมันจะมีต้นยาว ต้นกลางนะคะ แล้วก็ต้นเล็กนะคะ ต้นนี้ก็ขายดีนะคะ พี่น้องคะ เห็นแล้วสดชื่น สุดยอดนะคะ อยู่กับต้นไม้ทำให้เรามีความสุขนะคะ พี่น้อง ข้อยก็บอกแต่คำเก่านี่ล่ะ ข้อยบอกบ่ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ กล้วยไม้อีกสีหนึ่ง กล้วยไม้อีกสีหนึ่ง กล้วยไม้อีกสีหนึ่งมา สีนี้มาอันเดียว สีนี้มาอันเดียวนะคะ ออกเขียว เขียวนะคะ เขียวอ่อนตัดม่วงตรงกลางนะคะ พี่น้องคะ เขียวอ่อนตัดม่วงตรงกลางนะคะ แต่ละมื้อสิมาบ่คือกัน แต่ละมื้อสิมาบ่คือกันนะคะ พี่น้องคะ งามบ่ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ความสุข ความสุขที่สุดนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้อ่ะบ่มีอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ใดมักนะคะ ผู้ใดอยากเห็นจูนเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะ ทำไมมาดามจูนไม่เห็นเวลาออกไปข้างนอก ทำไมไม่ไลฟ์สด เพราะว่าจูนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ จูนไม่ใช้อินเทอร์เน็ตที่นี่นะคะ ถ้าอยู่บ้านก็สิได้ไลฟ์ เพราะว่าใช้ไวไฟนะคะ ลงมาข้างล่าง ไวไฟก็บ่ฮอดนะคะ พี่น้องคะ แต่ก็บ่เป็นหยัง จูนก็สิถ่ายลงใน YouTube ลงในเพจให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ฝากดันเพจด้วยนะคะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาวไทยในต่างแดนนะคะ ไปแล้วนะคะ พี่น้อง ความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ รักนะคะ รักร้านดอกไม้นะคะ พี่น้องคะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ